ชื่อทัศนีบุตรวิชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอ้มค่ะ
ครับวันนี้คุณแอมมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
วันนี้มาเรียนหลักสูตรเอ่อสักตัวค่ะ
หลักสูตรนี้มีคนท่านครูท่านใดเป็นผู้สอนนะฮะ
มีครูแอดกับครูหนึ่งค่ะ
ครูแอดกับครูหนึ่งสอนเป็นยังไงบ้างครับคุณแอม
ดีมากค่ะ เอาใจใส่นักเรียนดีค่ะ เป็นกันเอง
ฮะ ครับคุณแอมนี่เป็นนักเรียนของสถาบันตกแต่งเล็บด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันดับก่อนแรกเลยนี่คือที่มาทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอครับคุณแอม
เอ่อก็ค้นหาเองอะค่ะจากในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ค่ะ
แล้วได้ดูเปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมฮะ
ดูค่ะก็ดูหลายที่เหมือนกัน แต่ก็คือได้ยินที่อื่นมันก็ไม่เหมือนที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่มีเอ่อใบประกาศใบรับรอง
ครับ
สามารถไปทำงานที่ต่างประเทศได้
ครับ
ค่ะ
แล้วมาเรียนแล้วประทับใจอะไรสถาบันเราบ้างครับคุณแอม
ประทับใจค่ะประทับใจเอ่อครูอาจารย์ที่นี่อะค่ะ
ครับ
ดูอบอุ่นดีสอนเป็นกันเองค่ะ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณแอมฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะฮะ
ก็เอ่อสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาเรียนเอ่อที่สถาบันนี้นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ก็ลองมาเลือกกันดูได้สอนดีมากเลยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแอมมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ